คลิปนี้ คือพลังงานของคุณ สารจากเบื้องบน คลิปนี้คือพลังงานของคุณ สารจากเบื้องบน สวัสดีครับวันนี้พบกับพ่อหมอสมบูรณ์กฤษ Healing Tarot อีกเช่นเคยนะครับผมนะวันนี้มีหัวข้อคลิปมาเลยนะครับวันนี้ หัวข้อคลิปคือนะครับคลิปนี้คือพลังงานของคุณสารจากเบื้องบน โอเคนะครับวันนี้เอามา รับชมรับฟังนะครับในการจับไพ่ทำนายเสี่ยงทายของพ่อหมอสมบูรณ์กฤษนะครับ ว่า พลังงานที่ ครูบาอาจารย์นะเบื้องบนนะท่านจะสื่อผ่านไพ่ของพ่อหมอเนี่ย มาเป็นไกด์ไลน์นะครับ ในการที่จะ ให้ทุกคนทุกท่านเพื่อนผองน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ นะได้นำเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตนะครับประกอบการตัดสินใจต่างๆนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ ชุดโกทำงานเหมือนเคยนะครับก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนผองน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปของพ่อหมอในคลิปนี้นะครับ คือพลังงานของคุณเลยนะครับผมนะ สารจากเบื้องบนเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับพ่อหมอจะจับไพ่อยู่3รอบ นะรอบละ3ใบเช่นเคยนะครับตามสไตล์ของพ่อหมอนะครับ รอบแรกจะเป็นพลังงานพื้นฐานนะครับ สารจากเบื้องบนท่านนะครับ Higher Self ครูบาอาจารย์นะทุกคนทุกท่านนั่นแหละนะครับ ท่านจะสื่อท่านจะเปิดไพ่นะครับ ในการที่จะเป็น guideline เป็นสัญญาณ เพื่อบอกเหตุบอกทางชี้แนะชี้นำเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านอย่างไรบ้างนะครับโอเค มาดูพลังงานพื้นฐานนะครับ3ใบแรก มาเลยครับ ปั๊บ จัดหนักจัดเต็มนะครับ คิงถือเหรียญโอ้โห พลังพร้อมเลยนะครับ ธุรกิจการเงินการค้าการขายโอ้คุณพลังพร้อมอุดมสมบูรณ์จริงๆนะ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะเนี่ย <laughs> นะยิ่งใหญ่มากคิงถือเหรียญมาเลยครับโอเคใบที่2ครับ พลังงานโอ้โห โอ้โหเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตาความเอื้ออาทรถูกต้องแล้วคุณ นี่พลังงานของคุณเต็มๆเลย เมื่อคุณมีแล้วนะคุณมีแล้วคุณ พรั่งพร้อมคุณเพียบพร้อมแล้วนะ คุณก็แบ่งปันนะครับแบ่งปัน นะครับคุณก็เต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาแล้วแบ่งปัน สู่ คนรอบข้างคนใกล้ตัว นะครับญาติสนิทมิตรสหายอะไรก็ว่าไป แบ่งปันออกไป คนอื่น ดวงจิตดวงวิญญาณอื่นๆอะไรก็ว่าไป <laughs> นะแบ่งปันมันก็มีหลายลักษณะนะแบ่งปันในลักษณะของเป็นข้าวของเงินทองเมื่อเรามีมาก มันเหลือ มันยังไงล่ะมัน มีกินมีใช้แบบมันไม่ได้เดือดร้อนนะเราก็แบ่งปันพอแบ่งปันแล้วก็แบ่งปัน นี่นะด้วยความรักแบบไร้เงื่อนไขนะครับความพรั่งพร้อมความอุดมต้องเอาใบที่3มาครับให้ครบก่อนแล้วกันใบที่3โอเคจัดติกมานะครับใช่เลยนะคุณเป็นคนที่มี โอ้พลังงานดีมากนะคุณ เที่ยงธรรมเที่ยงตรงนี้ตาช่างติดมืออยู่เห็นไหมครับ นี่ตาช่างนะนี่ตาช่างนะครับอันนี้มือหนึ่งก็ถือดาบนะ คุณตัดสินใจทำอะไรนะพลังงานของคุณเลยล่ะนะครับเนี่ยท่านใดปิ๊งแบบวับวับนะครับคนลุกคนพองก็พูดคุยทักทายกันเข้ามานะครับส่วนท่านใดยังไม่ใช่ยังไม่ตรงไม่วันนี้ก็วันหน้าครับคลิปของพ่อหมอเนี่ยขลังนะ <laughs> พลังงานในคลิปในไพ่ของพ่อหมอขลังนะไม่วันนี้ก็วันหน้านะใครที่เข้ามารับชมคลิปของพ่อหมอต่อเนื่องเนืองๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันจะวนเวียนเวียนว่ายนะครับเดี๋ยวมันจะไปเกิดกับคุณอ๋อที่พ่อหมอกล่าวไว้ <laughs> นะคุณ คุณตัดสินใจคุณเขาเรียกว่า คุณธรรมเที่ยงตรงนะครับมาคุณจะทำอะไรคิดการทำงานสิ่งใดนะครับคุณก็ นะครับไม่ใช่ว่ามีดาบมีอาวุธอยู่ในมือมีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมเฉียบคมแล้วเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรเอารัดเอาเปรียบ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หาภัยมาใส่ตัวเอง <laughs> อะไรประมาณนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณมีความยุติธรรมเที่ยงธรรมเที่ยงตรง เนี่ย นะกุญแจก็ห้อยอยู่ตรงนี้เห็นไหมเงาแพรบแสงทอแวววาวเลยง่ะเนี่ยกุญแจ keyword เลยนะคุณ เข้าถึงแก่นเข้าถึงหลักของการดำเนินชีวิตแล้วละโอ้โห ทำอะไรกันอยู่เนาะทุกคนทุกท่านนะพลาวมากเพรียบพร้อมมากเลยครับนะ มาใบแรกก็คิงถือเหรียญมาเลยทีเดียวโอเคพลังงานดีมาก นะครับแบ่งปันเมตตาจิตนะคุณเมตตาปานีเมตตากรุณาปานีนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่หมู่มวลมนุษย์สรรพสิ่งสรรพสัตว์ มีมากก็ต้อง เผื่อแผ่เจือจุนเจือจานนะครับถ้าเป็นในเรื่องของความพรั่งพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในกายใจจิตนะการเตือนรู้ก็แบ่งปันในลักษณะของความรู้นะครับความรู้การชี้แนะชี้นำการดำเนินชีวิตต่างๆการเป็นกำลังใจ สำคัญมากอันนี้ก็คือได้เหมือนกันนะครับ คือความพรั่งพร้อมความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ทางภายนอก ทรัพย์สมบัติทางกายทางภายนอกกายภาพต่างๆมีมากก็แบ่งปันเหลือกินเหลือใช้แล้วก็แบ่งปันทรัพย์ภายในก็มีมากก็แบ่งปันเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่นครับผมโอเคเนาะโอเคพลังงานรอบแรกมาดีมากเอามารอบที่2ครับ3ใบรอบที่2มาครับมาดูว่า เบื้องบนท่านอยากสื่ออะไรผ่านไพ่ของพ่อหมออีกครับ มานะครับ รอบ2ใบหนึ่งมาครับรอบ2ใบแรกมาเลยครับ โอ้ คุณยินยางนะครับ ใบแรกคิงแล้วใบที่2ควีนถือไม้เท้า ควีนถือไม้เอาออกไม้ครบก่อนแล้วกันนะครับ โอเคโอ้ยพลังงานดีมากเลยนะทุกท่านประกอบกิจการงานใดอยู่หรือเป็นอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่คิดการงานใดอยู่เนาะตอนนี้ สอดคล้องมาดีมากใบที่3ครับรอบ2ก็ยังมี ปักอกปักใจอยู่นะ3ดาบนะครับก็อาจจะมีใครบางคนบางท่านอยู่นะ นะครับก็ยังมีเรื่องที่แบบว่า คับข้องหมองใจนะครับก็เป็นปกติของทางโลกนั่นแหละนะครับนะ มันยังไงล่ะนะมันเป็นปกติของทางโลกปัจจตังมันมีอยู่แล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวพ่อหมอวางสำรับไพ่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ มายกขึ้นมา ตรงนี้คู่นี้นะครับ สอดคล้องกันมาดีมากนะครับสอดคล้องกันมาดีดีเลยทีเดียวนะครับควีน แล้วก็คิงนะครับคุณมีทั้ง ความ เขาเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ความเมตตาธรรมอ่อนโยนเมตตากรุณาปราณีอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ในมือของควีนก็ถือไม้เท้าแล้วก็ทันตะวันนะหมายถึงความ เขาเรียกว่าเจิดจรัสความ พลังงานที่ดี เหมือนพระอาทิตย์นะครับให้แสงสว่าง มวลมนุษย์สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งสรรพสัตว์ใช่ไหมครับเนี่ยนะมาดีมาดีสองใบนี้สอดคล้องกันมาประกบกันอย่างดีแล้วก็อันนี้ก็มาดีครับเนี่ยคู่นี้เนี่ยมาดีเนี่ย เมื่อมีความรักมีความพรั่งพร้อมเต็มเปี่ยมแล้วก็แบ่งปันไงครับเนี่ยแต่ละถ้วยแต่ละใบเนี่ยก็คือเต็มเปี่ยมไปด้วย ข้าวของเงินทองความอุดมสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์คุณก็เจือจุนเจือจานทุกชีวิตออกไปนะครับแล้วก็นี่ไง ความสมัครสมานสามัคคีความ เขาเรียกว่า สามเหรียญนะครับ ความ เหมือนมีโปรเจกต์มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นนะ หมุนเวียนได้ดีครับนะเนี่ย กำลังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับนะงานการคุณก็เดินดีเนี่ยคุยงานกันนะคุยธุรกิจหน้าที่การงาน ก็ไปได้ดีมีโปรเจกต์มีความ สมัครสมานสามัคคีกันดีใน องค์กรอะไรต่างๆเงี้ยครับนะ นะถ้าเป็นในสายของธุรกิจการงานนะครับ นะครับแต่คู่นี้นะครับคู่นี้ก็สอดคล้องกันดีครับนี่ นะ จัตติกเนี่ยก็เป็นไพ่คุณธรรมอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ อะไรที่มันปักอกปักใจอยู่นะครับฝังจิตฝังใจอยู่ สิ่งที่มันไม่มีเรารู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมกับเรา นะก็ให้นึกถึงจัตติกเข้าไว้นะครับ จัตติกเข้ามาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวสามดาบนี้เดี๋ยวพ่อหมอจะขยายให้1ใบแล้วกันนะครับ ขยายไพ่ให้1ใบนะครับ ในสามดาบนี้นะครับ นะครับ เพราะว่า มันมารอบสองแต่มันคู่กับจัสติกมันก็โอเคละก็ลงตัวกันอยู่แต่เดี๋ยวเพื่อ กระจ่างใจกระจ่างแจ้งนะครับเพื่อกระจ่างใจแหละปักใจอยู่เนาะ <laughs> เอาขยายสำดับโอเค นะโอเคเลย Wheel Fortune นะครับ ตรงนี้ ยกขึ้นมาเลยนะชุดนี้นะครับพ่อหมอขยายมาเป็น Wheel Fortune นะ คุณนึกถึง Justice นะความเที่ยงธรรมอะไรที่มันปักอกปักใจความไม่ยุติธรรม เนืองๆอยู่ในจิต เอายกตัวอย่างเรื่องทางโลกแล้วกัน แม่ รักน้องเยอะมากกว่าฉันฉันรู้สึกไม่รับความเป็นธรรม เวลามีของกินของอะไรต่างน้องมันจะได้กินของได้ก่อนอะไรประมาณนี้ นะครับบางทีเราเป็นพี่เราก็ เสียสละไงครับแต่เรามันปักอกปักใจอยู่ เป็นปูมบางทีนึกถึง มันจะมีอยู่ในเรื่องของทางโลกอะ มันมีอยู่แล้วหรือที่ทำงานก็ บางทีเราขยันทำงานดีทำไมไม่ได้รับความเที่ยงธรรมไม่ได้รับอะไรเงี้ย มันฝังจิตฝังใจเราอยู่ไงครับนะตรงนี้ นะ ให้เราใช้ลักษณะของตรงนี้ครับ นะมันเป็นปกติปัจจตังของทางโลกนะครับบางทีเราตื่นรู้เราก็จัดการตัวเองออกไปนะครับตรงนั้นไม่ต้องไป วอรี่นะ <laughs> no สน no care บ้างก็ดีครับนะ แล้วคุณจะกงล้อมันก็จะหมุนคุณขึ้นนะครับ เมื่อความสว่างในหัวอกหัวใจจิตใจของคุณนะครับ นะสารจากเบื้องบนท่านส่งมานะให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองนะครับ พัฒนาตัวเองหาความรู้นะครับเนี่ย เราเน่ะเป็นคนที่ มีองค์ความรู้แต่เดิมอยู่แล้วเราต้องเข้าไปถึงคลังสมบัติคลังทรัพย์สินทางปัญญาของเราเนี่ยนะที่มันมีมาตั้งแต่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าเป็นกิเลนหรือเปล่าเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือเปล่าเนี่ยมีปีกแต่ตำรับตำราติดหน้าติดตาเลยนะเนี่ยพ่อหมอทำคลิปมาเนี่ยหลายคลิปแล้วเนี่ยใบนี้จะออกมาตลอดนะครับคำว่ากงล้อเนี่ยมันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ นะ ก็ต่อไปนี้ก็คือ เบื้องบนท่านส่งสายสัญญาณมาแล้วนะกงล้อจะหมุนคุณขึ้นนะขอให้คุณผ่านจุดนี้ไปได้นะครับ นะก็ จัตติกมาอยู่แล้วประกบอยู่นะครับให้มีความเที่ยงธรรมความ ในใจกายใจจิตของเรานั่นแหละนะครับยังไงเราก็ผ่านได้อยู่แล้วนะเพราะว่ากงล้อมาก็จะปั่นคุณขึ้น นะครับในลักษณะของ ความสว่างทางจิตใจนะครับความ ยุติธรรมภายในจิตของตัวเองนี่แหละครับนะไอ้เรื่องของทางโลกก็ปล่อยมันเป็นทางโลกไปนะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครนะครับอย่าไปเปลี่ยนแปลงใครเราเปลี่ยนแปลงภายในของเราเองนะครับเนี่ย ไม่มีใครมาแก้ให้เราได้หรอกครับเพราะว่ามันปักอกปักใจเราอยู่ นะครับไอ้เรื่องของทางโลกเรื่องของอะไรก็ว่ากันให้มันปล่อยมันเป็นไปนะครับพอเราผ่านบททดสอบบทพิสูจน์ตรงนี้แล้ว กงล้อก็จะปั่นเราขึ้นให้เราหมายถึงว่าเรา มีภูมิปัญญามีความรู้เก่าของเราอยู่ตรงนี้นะครับ นะ นี่แหละคือสายสัญญาณนะครับก็คือคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณ ที่เบื้องบนท่านสื่อมานะครับนะ นะครับตรงนี้เตือนรู้ไงการเตือนรู้นะครับนะโอเค พ่อหมอขยาย3ดาบออกมาก็ลงตัวดีนะโอเคนะมาไปถึงรอบ3นะครับทีนี้3ใบรอบที่3มานะครับ ชุดโกทำงานต่อมาดูว่า เบื้องบนท่านอยากจะสื่อพลังงานอะไรผ่านไพ่ของพ่อหมอออกมาเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชี้แนะชี้นำ นะ เป็นกำลังใจเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นแรงบันดาลใจนะครับโอเคนะครับ3ใบรอบที่3ครับมานะครับสารจากเบื้องบนครับใบแรกครับผม นั่นเห็นไหมพ่อหมอบอกแล้วนะครับนะคุณต้องผ่านการเคี่ยวกำห้ำหั่นการฝึกฝน นะครับคุณถึงจะรู้สัจธรรม นะในการดำเนินชีวิตเอาโอเคใบที่2มาครับใบที่2นั่น รอบ3นะใบที่2นะครับเอาใบที่3ออกมาเลยครับนะเห็นไหมครับ นะมันถึงจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมากับเราในเรื่องของกายภาพของทางโลกนะครับ เราถึงจะ สอดคล้องกันได้ไงพอเรา เคี่ยวกำห้ำหั่นกับตัวเองเอาตัวเองเข้า ฝึกเข้าปฏิบัตินะครับ เหมือนในทางพุทธศาสนานะครับขออนุญาตนะ นะครับพระนะครับท่านก็มี2อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกปริยัติกับปฏิบัติใช่ไหมครับพ่อหมอเรียกถูกไหมนะครับ นะครับสาย ปฏิบัติกับสายเขาเรียกว่า เรียนนักธรรมเอกธรรมโทอะไรไปไงครับ นะครับสุดท้ายก็ต้องมาเดินจงกรมมายังมีเดินธุดงค์ เดินธุดงค์เดินจงกรมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรลงมือปฏิบัติไงครับลงมือปฏิบัติ ถ้าไปในสาย ทำอะไรนะ เอกธรรมโทไปสูงขึ้นไปตรงนั้นแต่ไม่ผ่านการ เอากายออกมาปฏิบัติอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็นเขาเรียกว่าธรรมารมณ์ภายใน รายละเอียดเล็กรายละเอียดน้อยขุดคุยกิเลสตัณหาออกมาจากอาสวะ กิเลสอนุสัยที่มันนอนเนื่องอยู่ในจิตไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ พอเราทรมานกายอะไรเงี้ยนะ มันจะเห็น ตะกอนขุ่นเล็กๆเราก็จะได้จัดการ คลายกิเลสคลายอาสวะอนุสัยได้ไง นะครับนะนี่ ไม่ลดละไม่หยุดหย่อนนะครับหนึ่งดาบเนี่ย นะ คิงถือดาบเนี่ยเรื่องนี้เราต้องห้ำหั่นนะเราต้อง ต่อสู้อยู่พอสมควรนะครับกับเรื่องของกิเลสตัณหานะครับ ความรักโลภโกรธหลงโลกธรรมแปดโลกปัจจุบันนี่แหละนะครับมันมีของมันอยู่แล้วนะครับนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรนะเราเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน พอเรา รู้ ในกายใจจิตของเราแล้วเนี่ยนะเราตื่นรู้แล้วนะ เราก็แบ่งปันครับเนี่ยเราก็ออกมาแบ่งปันเนี่ยนะเพราะหมอเชื่อเลยนะการที่จะตื่นรู้หรือว่า เขาเรียกว่าเข้าถึงแก่นนะครับในสภาวะจิตสภาวะธรรมนะมันต้อง ออกมาด้วยการลุกออกมาปฏิบัติครับ ทั้งกายใจจิตต้องรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้นะ เขาเรียกว่าทำอารมณ์ภายในอารมณ์ต่างๆนะสติมันจะเกิดขึ้นตัวสติเนี่ยมันจะไปเห็นจิตเห็นอารมณ์ นะเห็นจิตที่ขุ่นมัวเห็นจิตที่ ยินดีปรีดา นะครับ นะแต่ถ้าบางทีนะถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องของเชิงลบ อารมณ์ขุ่นมัวเชิงลบสิ่งที่มากระทบต่างๆอารมณ์โกรธอารมณ์กริ้วอารมณ์ ความไม่พึงพอใจต่างๆอันนั้นน่ะเราก็ สติเห็นก็ ดูเฉยๆก็ได้ครับ คือเราไม่ต้องไปแสดงอ่ะเราไม่ต้องเข้าไปร่วมเป็นตัวแสดง ถ้าเราเข้าไปร่วมปั๊บเนี่ยกงล้อมันจะปั่นเราลงไปในจุดที่เป็นพลังงานเชิงลบ เราก็จะหมุนเวียนอยู่ในวงของความลบอะครับ กงล้อเนี่ย แต่ถ้าเราพัฒนาตัวเองพัฒนาสภาวะจิตใจต่างๆเข้าถึงแก่นแท้สภาวะอารมณ์ต่างๆแล้วเนี่ย นะเราก็เสพ บางทีพลังงานในเชิงลบเราเป็นกายภาพของมนุษย์เนี่ย เป็นคนเนี่ยครับมี เขาเรียกว่า ยังไงล่ะ เขาเรียกว่า ทางโลกเราก็ยังต้องมีครอบครัวมีอะไรเงี้ยครับ พันธภาระนะครับ เรื่องอะไรที่มันเป็นพลังงานเชิงทางบวกนะครับ เราก็ไป แสดงความยินดีปรีดากับเขาก็ได้มีส่วนร่วมกับเขา เพื่ออะไรครับเพื่อเอาพลังงานเหล่านั้นมาเติมกายใจจิตของเราให้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่บน พื้นฐานของโลกใบนี้นะครับโลกใบนี้ก็มีความสวยงามของมันอยู่แล้วนะครับนั่นแหละ ถ้าเราไป ยังไงล่ะขุ่นมัวอยู่ในกายใจจิตเนี่ย เศร้าหมองโศกตมมันก็หาความสุขไม่ได้เลยในชาตินี้ และแถมเท่านั้นยังไม่พอนะ มันก็จะแผ่รังสีความหม่นหมองความโศกตรมความเศร้านั้นนะออกไปสู่คนรอบข้าง ใครล่ะครับคนรอบข้างก็พ่อแม่พี่น้องลูกเมียเรานี่แหละครับ คนในครอบครัวเรานี่แหละมันก็จะได้รับผลกระทบกับเราไปด้วย โดยยิ่งโดยเฉพาะเราเป็นพ่อแม่เราเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัวหรืออะไรต่างๆเนี่ย นะอะไรที่มันเป็นเชิงบวกพลังบวกเอายกตัวอย่างให้ก็ได้ครับพ่อหมอจะชอบยกตัวอย่าง เด็กที่ เราเห็นในคลิปนะเด็กที่เขาพื้นฐานชีวิตเขาไม่มีอะไรเลย เกิดแต่ตมเลยนะครอบครัวก็จนมากนะครับวิ่งขายดอกไม้ริมทาง ขายเป็นระยะเวลาตั้งแต่เด็กจนหนุ่ม นะครับใบหน้าเขาเปื้อนด้วยรอยยิ้มเหงื่อใครไหลย้อยแต่ใบหน้าเขาเปื้อนด้วยรอยยิ้ม นั่นแหละคือพลังงานบวกพอดีนักท่องเที่ยวไปเจอถ่ายคลิปถ่ายภาพโลกโซเชียลยุคปัจจุบัน เกิดเป็นแรงบันดาลใจไปทั่วโลก นะครับ นะนั่นแหละ เขาเรียกว่าพลังงานบวก พอหมอเห็นคลิปนั้นก็ซาบซ่านเห็นไหมเราก็ไปซาบซ่านเราไปแสดงความดีใจยินดีกับเขาขอบคุณเขา ขอบคุณนะที่เธอมาโอ้โหทำให้ วันนี้เราก็ได้รับผลกระทบทางกายนะครับทางอายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจบางทีก็หม่นหมองลง บางที มันก็กระทบกระทั่งอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะรอบข้างอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะบางทีก็สติไม่ทัน อาจจะเผลอไผลไปมีอารมณ์ร่วมกับเขาอย่างเงี้ยครับก็เริ่มจะหดหู่ซึมเศร้า ไปเจอคลิปไอ้ เด็กหนุ่มคนนี้วุบวาบขึ้นมาก็เริ่มได้รับพลังงานบวกเหมือนได้ชาร์จแบต นะโอ้เขายังสู้เลยเขาอย่างไงเขาแสดงออกถึงความสุข ความสุขภายในกายของในจิตของเขานะครับรอยยิ้มเขาเปื้อนหน้าอยู่เปื้อนใบหน้าอยู่ตลอด เปื้อนหน้าด้วยรอยยิ้มนั่นแหละ เขาก็เลยเป็นแรงบันดาลใจส่งพลังงานเหล่านี้ไปทั่วโลก เห็นไหมครับนี่แหละนะครับแล้วก็มีหลายๆเรื่องราวนะครับที่เป็นพลังงานบวก ไอ้เรื่องพลังงานบวกอย่าเพิ่งอุเบกขาอย่าเพิ่งปล่อยวาง นะเรายังอยู่ในกายภาพของบุคคลธรรมดาหาอยู่หากินมีพันธภาระ มันต้องเดินต่อด้วยพลังงานครับ กายใจจิตเราต้องเดินด้วยพลังงานแต่ถ้าอันไหนที่เป็นพลังงานลบเราก็อยู่กับลมหายใจมีสติ แล้วก็เห็นความขุ่นมัวของอารมณ์ก็ปล่อย ถ้าเราอยู่กับลมดีๆเราก็เห็นเรื่องราวเหล่านั้นจนจบก็ได้ให้เขาแสดงจนจบไปโดยที่เราไม่ต้องไปมีอารมณ์ร่วมกับเขา เรามีสติที่แข็งแรงพอแล้วเนี่ยอยู่กับลมหายใจเนี่ย ก็ปล่อยให้เรื่องราวนั้นจบไปเลยครับแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณนะที่เธอมาทำให้ฉันเนี่ย ได้ตื่นรู้ได้เห็นอย่างนั้นเนี่ย นะเหมือนเขาเป็นเครื่องมือเราในการที่จะเดินต่อเลย นะครับเรื่องของกิเลสตัณหาต่างๆการกระทบกระทั่งความโลภโกรธหลงต่างๆก็คือเครื่องมือหนึ่งของเราอะไรประมาณนี้ นะถ้าเป็นในเชิงลบเราก็ขอบคุณนะทั้งดีและร้ายทั้งเรื่องดีเรื่องลบเรื่องบวก ขอบคุณให้หมดเลยนะครับนั่นแหละคือการแก้สมการในการที่เราจะไปต่อนะสารจากเบื้องบนวันนี้ส่งมาเมื่อคุณมีมากๆแล้ว มันก็ล้นครับ มันก็ล้นมันอัดแน่น นะ มันอัดแน่นยังไงคุณก็ต้องได้ให้สรรพสิ่งสรรพสัตว์กับมันล้นครับ นะเนี่ย สารจากเบื้องบนเห็นไหมนะ เนี่ยก้อนเมฆเมอโผล่มายังไงเนี่ย แล้วถ้วยความ เขาเรียกว่า อุดมสมบูรณ์นะความอุดมสมบูรณ์เนี่ย น้ำหล่น น้ำเขาเรียกว่าน้ำล้นนะน้ำล้น ล้นออกจากถ้วยมามันก็ เติมเต็มตลอดเห็นไหม เนี่ยเครื่องหมายบวก <laughs> เติมเต็มลงมาตลอดไม่หยุดหย่อนก็ล้นลงมาข้างล่างก็เนี่ย นะครับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็อุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ เมื่อคุณ ยังไงล่ะมีความตื่นรู้มากๆแล้ว หรือถ้าคุณมีทรัพย์ทางโลก ทรัพย์ทางโลกเนี้ย มันทรัพย์มันจะมีสองอย่างนะ นะครับทรัพย์ทางโลกกับอริยทรัพย์ภายในอะครับ นะถ้ามันมีสองอย่างสอดคล้องกันดีแล้วก็แบ่งปัน ทรัพย์ทางโลกก็แบ่งปันตามเหตุสมควรตามเหตุปัจจัยไม่ใช่ว่าไปทำเอาจนตัวเองเดือดร้อนขัดสนแบบนั้นไม่ใช่ละ <laughs> นะครับนะ ทำคุณอยู่ที่สติปัญญานั่นแหละนะเดี๋ยวจัตติก็มานะครับนะ ไพ่ เขาเรียกว่าไพ่ ดาบขึ้นมาเนี่ยก็สิ่งที่ ปักอกอยู่ในจิตในใจ มันมีกันอยู่แล้วในกายภาพมนุษย์มันมีอยู่แล้วล่ะครับ นะ ก็ นี่ไง คุณก็ได้เรียนรู้คุณได้ก็ฝึกฝนไงเขามาก็ดีนะ เขามาคุณก็ได้ฝึกฝนครับ เขามาเพื่อเป็นเครื่องมือคุณ คุณก็จะได้เห็นสัจธรรมเห็นระหว่าง ผัสสะอารมณ์มันจะอยู่ช่วงกลางๆระหว่าง นั้นแหละอารมณ์มันจะผุดขึ้นก็อย่าไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น ใครผิดใครถูกใครอย่างนั้นไม่ต้องไปหาเหตุหาผล ไม่ต้องไปตามหาว่ามันเรื่องมันเกิดอย่างนี้ นะคุณเข้าใจปัจจตัง ในทางโลกนะครับนะคุณก็ ใช้สติกันกองออกไปนะครับ นะ แล้วก็เดินทางต่อนะครับโอเคเนาะสารจากเบื้องบนท่านก็ชัดเจนนะมาดูใต้สำรับ <coughs> ขออนุญาต <laughs> พอหมอใบไม้ติดคอละ โอเคใต้สำรับคิงถือเหรียญตอกย้ำคุณเข้าไปอีกนะครับ นะจัดหนักจัดเต็มนะคุณ มันเหลือล้นมากก็แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ทาง ภายในนะครับแล้วก็ภายนอกอริยทรัพย์แล้วก็ทรัพย์ภายนอกนะครับคุณนะ เพื่อ เป็นสิ่งที่สร้างคุณค่านะครับสร้างคุณค่าให้กับสังคม โดยรวมแล้วก็ตัวเองนะครับตัวเองก็มันมีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนนะครับเนี่ย กงล้อมันมีของมันอยู่แล้วหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันนะครับ คุณค่ามันก็เกิดขึ้นนะครับนะ คุณนะ ในกายภาพนี้โลกนี้ เกิดมาบนโลกใบนี้แล้วนะครับก็ เนาะ ไม่รู้ว่าเราจะไปต่ออีกกี่ภพกี่ชาติแต่เรารู้แค่ว่าณปัจจุบันเนี่ย นะเราตื่นรู้แล้วก็เราทำ สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ ดวงจิตดวงวิญญาณนะครับไม่ว่าจะเป็น คนสัตว์นะทุกๆดวงจิตดวงวิญญาณบนโลกใบนี้นะครับผมนะโอเคนะครับสารจากบุกบนบาดีมากวันนี้นะครับ ก็หวังว่า หลายคนหลายท่านคงจะ แวบนะครับปิ๊งแวบ spark นะครับ ในกายใจจิตในอารมณ์ต่างๆนะครับ ได้ตื่นรู้กันนะครับนะมีสติอยู่กับลมหายใจนั่นแหละนะครับ เพราะว่า โลกธาตุโลกธรรมธรรมชาติเขาให้มาอยู่แล้วพลังงานตัวนี้นะครับพลังงานอัตโนมัติ ลมหายใจนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าพลังงานธรรมชาติ นะแล้วก็ เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับตรงนี้ก็ลองหาข้อมูลความรู้ศึกษากันนะครับนะ ในสื่อโซเชียลต่างๆก็มีเขาทำไว้เยอะอยู่นะครับตรงนี้ นะการหาความรู้นะครับนี่ ความรู้องค์ความรู้นะครับ ผมหมอก็เชื่ออยู่หรอกว่าทุกคนทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ เป็นคนที่มีทั้งความรู้ของเก่าแล้วก็ นะกายภาพปัจจุบันนี้ก็เป็นคนที่ ชอบแสวงหาศึกษาหาข้อมูลความรู้นะโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ ปิ๊งแว็บนะครับ นะครับ spark นะพลังงานบางจุดบางช่วง ตรงกับท่านใดหรือยังไงก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ ก็เตือนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกันกับช่องของพ่อหมอนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็พ่อหมอก็ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ